เกิดมาชาตินี้ โชคดีที่ได้มาพบ กับยอดนักรบ ขุนพลแห่งกองทัพธรรม ธรรมยาตรา องค์อาจสง่าเลิศล้ำ จาริกตามรอยธรรมพระผู้ปราบมาร สุขใจมากล้น ผลบุญทวีมากมาย ร่วมโปรยดอกไม้ ด้วยใจเลื่อมใสชื่นบาน เส้นทางของหลวงปู่ เชิดชูอนุสรณ์สถาน เหล่าลูกหลาน พร้อมใจกันในวันนี้ ขอเชิญท่านมา เปล่งสาธุการต้อนรับ โปรยเบญจทรัพย์ ซับบานชื่นด้วยใจสุขี กตัญญูน้อมกราบบูชา พระมงคลเทพมุนี ให้บุญนี้นำทางชีวีสมปรารถนา พระธรรมยาตรา ยาตราด้วยใจผ่องใส ประกาศใจเชื่อมสายธรรมพระศาสนา จะกี่ภพกี่ชาติไม่ยอมคลาดคลา ขอบุญ